สนับสนุนโดย o p e r a t i o n b i บการสร้างกลุ่มุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเรื่องข้อเข่ามันเป็นมาอย่างไงครับมันเจ็บแล้วก็บวมค่ะหมอบอกว่าอายุมากถ้ามันข้อเข่าไม่มีเลยหมอก็อให้ยาข้อเขาเสื่อมค่ะข้อเข่าเสื่อม,ออมหมอให้ยาแล้วก็ยาหมอให้ยาแล้วดีขึ้นไหมครัก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วก็เลยวันที่9ตุลาคมปีปลายปี ห้าสองอ่าห้าสามปิดปีที่แล้วปิด้าคเรียนเลยก็ลูกบอกไ่้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่ที่คลองสี่ลำลูกกาเลยครับคลองสี่ครับแล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่หนูอะเปิดดูตัวละทัดว่าถูกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่าอ๋อฮะเกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่งเสร็จแล้วกลับบ้านกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปตานสองมิดครับ ทานไปเจ็ดวันบอกลูกสาวก่อนนอนสองเมตรก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสองเมตรทานไปได้เจ็ดวันบอกลูกสาวคนที่นั่งลูกแม่หายแล้วขึ้นบันไดได้ลลูกสาวสวยนะฮะขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเออเจอยาวิเศษแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้ขึ้นไม่ได้นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้ เดินได้ไหมฮะไปวัดนั่งเขวีนั่งไม่ได้นั่งนั่งนั่งปะเพียบไม่ได้นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งกุ๊กคอรากราบพระเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะเห็นไหม <c oughs> ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยทําอะไรไม่ได้ก่อนนั้นทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เดินสะดุดนิดนันก็ล้ลลมไปนั่งปะเพียบเงี้ยอืมเจ็ดสิบสาม เดินไม่เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจําได้ไหมครัประมาณไม่ไม่ถึงปีหรอกลูกประมาณปีเนี่ฮะเจ็ดสิบกว่าก,ก,าก็ก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่ค,คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไปเตะบอลได้เลยวอืขออนุญาตลบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวจะท้าเต้นลำโอ้ใจเดี๋ยวก่อน่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลยไม่เจ็บไม่ปวดไม่ปวดเลยเหรอฮะยกขอนาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะนี่ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับว่าทําได้นะฮะขอบคุณครับดีนะฮะคุณยายไม่ทําใส่หน้าผมเนี่ย